แล้วก็เจ้าของวิชางานจักรยนต์นะครับเราประกอบกันเรียบร้อยนะครับบูที่ท่านผู้อำนวยการจัดซื้อนะครับในภาคเรียนที่2 2564นะครับ30 ลูกต้องบอกว่าน้องๆปี 1 และปี3นะครับก็จะได้เปิดซิงไปทำกันที่บ้านนะครับเมื่อกี้ใครดูวิดีโอจนมาถึงตอนนี้เราประกอบเรียบร้อยแล้วเรามี2ตัวที่จะต้องจูนกันนะครับก็คือตัวนี้นะนมขออภัยครับตัวจูนตัวที่1ที่ปรับลูกชักนะครับรอบเครื่องยนต์จะสูงต่ำเดี๋ยวรอดูกันและก็นมหนูนะครับนมหนูตัวนี้ที่บางทีเรียกนมหนูอากาศนมหนูเดินเบานะครับเพราะว่าจริงๆทั้ง2ตัวจ่ายทั้งน้ำมันทั้งอากาศนะครับแต่ตัวนี้พอเราปรับลูกชักเนี่ยขันเข้าไปลูกชักมันจะเปิดขึ้นอากาศจะเข้าเยอะ นะครับเยอะ เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราติดได้แล้วนะครับ เรามาติดเรียบร้อยนะตอนนี้เครื่องนะครับเดินเบาได้แล้วไอ้ตัวนี้นี่ เรียบร้อยนะครับอาจารย์จะพามาจูนทีละตัวตัวที่1นะครับตัวนี้เราเรียกว่านมหนูเดินเบาหรือนมหนูอากาศชาวบ้านเขาเรียกกันอาจารย์จะลองขันเข้าไปให้สุดดูก่อนฟังเสียงการเปลี่ยนแปลงคุณหมอเชิญเลยครับไฟมองเห็นนะครับค่อยใกล้หน่อยเห็นไหมครับตัวนี้นะตัวนี้นะ ตอนนี้คุณหมอหมุนเข้านะครับหมุนเข้าไปเรื่อยๆหมุนเข้าไปเรื่อยดูอาการเสียงรถนะครับหมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อยหมุนเรื่อยหมุนเรื่อยจนสุดนะครับเห็นไหมครับรถจะหอบลงเนี่ยตอนนี้รอบเครื่องจะต่ำนะครับใกล้จะดับจนเจียนจะดับทีนี้ลองคลายออกสุดดู อ้าวดับไปแล้วไม่ใช่จูนดับถูกแล้วมันต้องเป็นอย่างนั้นให้เห็นมันต้องเห็นความเปลี่ยนแปลง นะครับ นี่ครับเรียบร้อยเมื่อกี้ดับไปแล้วนะครูหมอหมุนเข้าไปสุดอีกทีนึงเราจะเห็นว่ารถมันดับเลยนะครับ หมุนเข้าไปนะครับดูนะครับนี่ นะครับนมหนูเดินเบาหรือนมหนูอากาศนะครับติดนะครับจวนเจียนนะครับดับไปเรียบร้อยนะถ้าสมบูรณ์นะครับคาบูลูกนี้จะต้องดับถูกต้องนะเพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้บิดคันเร่งอากาศไม่ได้ผ่านลูกชักนะครับอากาศจะผ่านนมหนูตัวเล็กนี้นะครับถ้าเราปิดนี่แสดงว่าคาบูลูกนี้สมบูรณ์แต่ถ้าคุณขันปิดแล้วอากาศหรือรถยนต์มอเตอร์ไซค์เรายังติดได้นี่แสดงว่ามีการรั่วซึมนะครับตอนนี้ดับเรียบร้อยนะครับอ่ะทีนี้อาจารย์จะคลายมันออกมานะครับลองคลายมาสุดดูบ้างนะครับตอนนี้อ่ะสตาร์ทเครื่องอีกทีนึงครับผมนะครับเราอ่ะ นะครับเราจะต้องคลายรอบมันไว้ก่อนนะครับ
เอามาก่อนนะครึ่งรอบนะ
คลายมาก่อนครึ่งรอบนะครับตอนนี้ ดูนะครับตั้งไขควงตรงไว้นะครับอาจารย์จะคลายมาก่อนครึ่งรอบนะครับ ครึ่งรอบครึ่งรอบเรียบร้อยนะครับสตาร์ทเครื่องนะครับสตาร์ทเครื่องเมื่อกี้ถูกต้องแล้วนะครับ เรียบร้อย ดูนะครับ มันหอบไปนะครับมันหอบไปทีนี้เราลองคลายมาให้สุดดูครูหมอคลายมาให้สุดคลายมาเรื่อยนะครับคลายมาเรื่อยๆดูนะครับคลายมาเรื่อยนะครับดูอาการเปลี่ยนแปลงของรถนะครับเห็นนะครับรถจะเริ่มเร่งขึ้นนะครับเร่งขึ้นนี่คือคาบูสมบูรณ์นะครับนะครับเริ่มเร่งขึ้นนะครับคาบูเร่งขึ้นเร่งขึ้นนะครับนะครับจะเร่งกว่าเดิมนะครับเห็นนะครับนี่นะครับถ้าออกมาสุดมันก็จะดับอีกนะครับมันจะมีอยู่ตรงกลางตอนนี้เครื่องจะเร่งไปอยู่นะครับคุณหมอหมุนกลับเข้าไปเราจะเอาไปจบไว้ที่ หนึ่งรอบก่อนกลับเข้าไปให้สุดก่อนแล้วคลายมาไว้หนึ่งรอบนะครับทีนี้อาจารย์จะพามาปรับสกรูตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่หมุนเข้าไปนะครับหมุนเข้าไป หมุนเข้าไปนะครับหมุนเข้าไปนะครับตอนนี้หมุนเข้าไปให้สุดก่อนนะครับจะคลายมาหนึ่งรอบ นะครับหนึ่งรอบไว้ก่อนนะครับนี่ตั้งไขควงไว้ คลายมานะครับหมุนครึ่งรอบ นี่หนึ่งรอบเรียบร้อย โอ้โหเยอะไปนะครับน่าจะเยอะไปจนดับนะครับเอาใหม่นะครับโอเคนะครับเราได้ลองของจริงกันไปเลยนะครับนะครูหมอเรียบร้อย งั้นครูหมอกลับเข้าไปครึ่งรอบนะครับลองเราหาตำแหน่งอยู่นะครับ ลองกลับเข้าไปอีกครึ่งรอบนะครับครึ่งรอบ โอเคได้ยังนะ อันนี้ครึ่งรอบใช่ไหมครูหมอเรียบร้อยทีนี้อาจารย์จะพามาดูตัวใหญ่ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวควบคุมลูกชักถ้าขันเข้าไปลูกชักจะเปิดรอบเครื่องจะสูงขึ้นครูหมอหมุนนะครับลองหมุนเข้าไปเลยหมุนเข้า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 เห็นไหมครับรอบเครื่องจะสูงเลยโอ้โหสูงเลยสูงเลยนะครับ ทีนี้คลายออกคลายออกดูนะครับคลายออกเข้ามาหมดเลยครับครูหมอคลายมาดูคลายมาให้หมดเลยแล้วให้เห็นความแตกต่างเลยนะครับคลายมีคลายมีคลายมาจนดับเลยก็ได้ นี่คลายออกมาจนดับนะครับถ้าดับอย่างนี้ทำไมล่ะครับอาจารย์ก็ในเมื่อน้ำมันยังจ่ายอยู่ตรงนี้เนื่องจากว่าอากาศเข้าตรงนี้นะครับเข้านะครับเข้าไม่ได้นะครับตัวนี้จ่ายไม่พอ นะครับตัวนี้มันเข้าไม่ได้อยู่แล้วเพราะเราคลายมาจนสุดอากาศกับน้ำมันมันไม่จ่ายแล้วส่วนทำไมมันดับเพราะตัวนี้มันไม่พอนะครับมันจ่ายไม่พอไงมันเอาไว้จ่ายที่รอบเดินเบาเพราะต้องอาศัยน้ำมันกับอากาศจากนมวงจรหลักอยู่นะครับทีนี้เราก็จะขันเข้าไปนะครับเอาใหม่นะครับขันเข้าไปตั้งไว้ที่รอบก่อนนะครับสักรอบหนึ่งหรือรอบครึ่งหลังจากนั้นเรามาจูนเครื่องเอาแล้วนะทีนี้อาจารย์จะพาจูนเอาแล้วนะครับคลายมันเลยครับคุณหมอ
สุดแล้วนะ สุดแล้วจะสตาร์ทแล้วนะ
อ๋อ โอเคเอาตอนนี้สุดเลยใช่ไหมครับมันจะเร่งไปหรือเปล่า
สุดเลย ก็เร่งเร่งปี๊ดเลย
โอเคนะครับ คลายออกครับตอนนี้นี่ขันเข้าไปสุดคลายออกครับ ค่อยๆมาค่อยๆคลายมาคลายออกมาคลายมาคลายมาคลายมาครับคลายมาเนี่ยฟังเสียงเครื่องก่อนนะครับผมจะพาไปดูรอบก่อนพาไปดูรอบเครื่องนะครับพาไปดูรอบเครื่องรถเซอร์วิโก้ตัวนะครับตัวนี้ถ้าอายุมันสัก30 ปีแล้วรอบน่าจะอยู่ประมาณสัก1,000นะครับคือต่ำกว่านั้นได้ไหมบอกเลยว่าได้แต่ว่าเนื่องจากว่ามันจะ มันจะมีนิ่งนะครับตอนนี้อยู่ที่รอบอยู่ที่ 1,000 พอดีทีนี้เอายังไงดีเห็นเข็มมันยังแกว่งไปแกว่งมาทีนี้ ตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับรอบตัวนี้ได้แล้วรอบเครื่อง 1,000 แต่เข็มมันแกว่งอยู่เนื่องจากว่า นมหนูเดินเบานี่จ่ายน้ำมันไม่เพียงพอหรือว่าน้อยไปเราจะต้องคลายนิดนึงให้รอบมันนิ่งนะครับผู้หมอกอยู่ไหนครับผมช่างผมนะครับอีกนิดเดียวนิดเดียวนะครับนิดเดียวนะครับตอนนี้เราตั้งแล้ว คลายทีละนิดนะครับทีละ45 องศานะไม่จะไปหมุนเล่นนะครับไม่จะหมุนติ้วเลยนะ มาดูเครื่องทีนี้มาดูนะครับผมพามาดู ตอนนี้ดูรอบผมนะครับที่นิ้วผมนี่ครับ 1,000 นิ่งกิ๊บเลย 1,000 นิ่งกิ๊บเลยต้องบอกว่าตอนนี้เดี๋ยวขอแว้นหน่อยขอฟังเสียงหน่อยนะครับ โอ้โหสุดยอดเลย อ่ะเรียบร้อยนะครับน้องๆสงสัยยังไงเดี๋ยวก็สอบถามกันมาทางไลน์นะครับสำหรับประชาชนคนทั่วไปที่ดูวิดีโอเราจัดทำวิดีโอเพื่อการศึกษานะครับไม่ได้ทำธุรกิจอย่างไรนะครับถ้ามีประโยชน์กับประชาชนคนทั่วไปก็เป็นการขอบคุณไปด้วยนะครับถ้าผิดพลาดประการใดยังไงทีมงานเราก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเราได้นำวิดีโอนี้ไปใช้เป็นความรู้ให้กับคนทั่วไปด้วยนะครับเพราะวันนี้เราเรียนแบบออนไลน์สำหรับภาคเรียนที่2 2564 กับวิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงเทพของเรา สำหรับนะครับความรู้ที่เรานำไปฝากน้องๆวันนี้ในตั้งแต่เราแกะกล่องนะครับล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่มอเตอร์ไซค์เมื่อวานนี้ลองปรับจูน วันนี้เราก็ล้างทำความสะอาดนะครับใส่ปรับจูนให้นักเรียนดู นักเรียนสงสัยยังไงก็สอบถามมาทางไลน์ทางอาจารย์ผู้สอนนะครับแล้วก็หรือถ้าเรามีโอกาสได้เปิดเรียนโควิดหายไปแล้วก็จะกลับมาเรียน ในโอกาสนี้เราก็ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการท่านอาจารย์เอกมลแสงหิรัญนะครับที่อนุมัติจัดซื้อคาร์บูเรเตอร์ให้กับทางแผนกช่างยนต์ 30 ลูกต้องบอกว่าอลังการจริงน้องๆ ที่ได้เข้ามาก็จะได้มาลองของจริงกันได้ลองทำกันทุกคนเลยนะครับผมทีมงานอาจารย์หมอกและอาจารย์บูมเราจะลากันเพียงเท่านี้ก่อนไปนะครับฝากทิ้งท้ายไว้นิดเดียวนะครับเรานะครับวิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงเทพนะครับส่วนใครที่เห็นว่าเอ๊ะมันอยู่ที่ไหนอยู่ที่สุขุมวิท 97/1 นะครับอยู่ที่ไหนเอ่ยนี่นะครับสุขุมวิท 97/1 นี่ครับผมสุขุมวิท 97/1 บางจากติดสถานีรถไฟฟ้าใครที่อยากจะฝากลูกหลานมาเรียนกับเรานะครับช่วงนี้เรียนออนไลน์แล้วก็ส่งอันนี้ให้ไปทำที่บ้านส่วนถ้าเปิดเรียนเรามาก็มาลุยกันนะครับเราเปิดสอนทั้งหมด4แผนกนะใครสนใจอยากฝากลูกหลานมาเป็นช่างมีอนาคตดีๆนะครับติดต่อเราได้เลยนะครับเรามีทั้งแผนกอิเล็กทรอนิกส์นะครับแผนกช่างไฟฟ้าช่างกลโรงงานและก็ช่างยนต์ที่เราจัดทำอยู่รวมทั้งเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับเพราะสนใจก็มาสมัครกันได้เพราะที่นี่เราก็ต้องบอกว่าเครื่องไม้เครื่องมือครบครันและทันสมัยผมขออนุญาตแพนกล้องให้เข้าไปดูแผนกช่างยนต์นิดหนึ่งนะครับเราจะเห็นว่าเครื่องไม้เครื่องมือเราต้องบอกว่าครบครันและก็ทันสมัยพร้อมๆสำหรับทุกคนนะครับที่อยากจะเรียนด้านช่างอยากมีอนาคตดีๆอ่ะผมทีมงานทั้ง4คนนะครับทั้งอาจารย์พลากรรองหัวหน้าแผนกช่างผมมือหนึ่งอาจารย์ นะครับอาจารย์หมอกแล้วก็ผู้ช่วยแล้วก็ผมอาจารย์เสกซ่อมได้นะครับเราทั้ง4คนขอลาเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ